배는 이미 구했고
อ่า
위치는 지도에 표시해 드릴 게요.
เรื่องเรือจัดการเรียบร้อยแล้วส่วนเรื่องตำแหน่ง
식 량과 물을 챙겨가 시는 게 좋을 거 예요.
ฉันก็ทำเครื่องหมายไว้บนแผนที่ให้คุณละ
유 비무환 이란 말이 있잖아요.
แนะนำว่าคุณควรเตรียมอาหารและน้ำไปด้วยนะ เตรียมตัวให้พร้อมล่ะ
음.
อืม
하,
ไม่ง่ายเลยที่จะกลับมาได้
그 고생을 하면 서 돌아왔 는데 다 시 나가야 한다니.
จนไม่อยากจะหนีออกไปอีกแล้วอีกอย่างอาศัยแค่เรือเล็กๆลำเดียวในการผ่า
게다가 그 뇌 우를 조 각배 하나 로 헤쳐나 가려면 처 참한 결말만 생각나는 군.
พายุจบไม่สวยแน่ๆแต่ถ้าถูกสำนักนี้จับได้ก็ต้องจบไม่สวยเหมือนกันนะ
텐요 봉행에 체포돼 도 결과는 비슷할 거 려. 머지않아 여기까지 들이닥칠 거예 요.
ฉัน ว่าไม่ว่าจะเร็ว
시간이 얼마 없어요.
ไม่ว่าจะช้าอะไรนะ ไม่ว่า ฉันว่าไม่ช้าก็เร็วพวกเขาก็ต้องเจอที่นี่เข้าจนได้ เหลือเวลาไม่มากแล้วนะ
미안해.
ขอโทษด้วยนะ
너희 가족에게 폐 끼치지 않 고
ถ้าพวกเขามาจริงๆ ฉันจะหนีไปก่อนและฉันจะไม่สร้างปัญหากับครอบครัวเธอแน่นอน
그들이 여 길 수색하기 전에 떠날 게.
그런 말 마세요.
อย่าคิดแบบนั้นสิ
설 령 정 말 문제가 생기더라도 제가 해결할 방법을 찾아볼 게요.
ถ้าเกิด เรื่องขึ้นแล้วก็ฉันก็พอคิดหาวิธีจัดการได้
하지만 텐 요 봉행 에 쫓겨 도저히 어 쩔 수 없는 상황 이 오면
แต่ถ้าเกิดถูกสำนักเคนโจจับ จริงๆ คุณรีบวิ่งไปที่เรือนะ
배 쪽으로 도망 치세요.
잡히지 않을 거 야.
ฉันจะไม่ถูกพวกเขาจับได้หรอกนะ
하지만
แต่ว่าแบบนี้ก็เหนื่อยฟรีนะสิ
결국 헛걸음한 게 되는구나.
이렇게까지 해서 이나즈마 에 돌아 온 이유가 뭐 야?
ที่คุณอยากกลับมาอินาซึมะขนาดนี้ก็เพราะมีเรื่องที่ต้องทำอะไรงั้นหรอ
예전엔 이나즈마가 너 무 싫어 서 여길 벗어났 지.
เมื่อก่อนฉันไม่ชอบอินาซึมะมากๆก็เลยหนีไปจากที่นี่แต่พอ
하지만 지금 생각 해보면 그저 책임 회피였던 거 야.
มาคิดดูแล้วมันก็เป็นแค่การหนีความรับผิดชอบ
그걸 깨닫고 나선 내 내 마음이 뒤숭숭 하더 라고.
พอนึกถึงเรื่องนี้ฉันก็วุ่นวายใจและได้แต่คิดถึงผู้คนและเรื่องราวที่ฉันทิ้งไว้ในอินาซึมะ
내가 이 나즈마에 버리고 온 사람과 일들이 자꾸 떠. 난
ช่างเถอะไม่พูดดีกว่า ยังไงซะมันก็สายไปแล้ว
됐다. 어차피 늦었 어.
ตอนแรกฉันก็อยากจะกลับมาเพื่อชดใช้ความเสียใจของฉันแต่กลับมาก็ต้องตกอยู่ในสภาวะแบบนี้เป็นแบบนี้ไปได้
아쉬움 을 만회 하려고 돌 아왔는데 결국 이 꼴이 돼버 렸으니.
그러셨군요.
โอ้แบบนี้นี่เอง
어 떻게 된 일인지 알려 주면 우리 가...
ถ้าได้ระบายกับเรา ไม่แน่ว่า
아, 정말이지.
จริงๆเลยเชียว
쇠 곡 같 은 거 없었으면 좋겠 어.
ถ้าไม่ต้องปิดประเทศอะไรนี่ก็ดีสิ
괜찮아요.
ไม่เป็นไรหรอก
방해 안 할게요.
พวกเราจะไม่รบกวน
사쿠 지로 씨가 결정을 내리기 전까 지 제 가 최 대 한 시간을 벌어볼 게요.
คุณก่อนที่คุณจะตัดสินใจฉันก็จะพยายามยื้อเวลาให้คุณอีกหน่อยแล้วกันนะ
텐요 봉행, 텐요 봉 행.
สำนัก เทนยูอะไรวะ
그 쪽에서 방해만 안 하면 방법이 있을 텐데.
ตราบใดที่พวกเขาไม่มาวุ่นวายก็น่าจะพอมีเวลา
아, 우리 가게 단골 손님 중 에 어떤 노 부부가 있 는 데
จริงสิ มี ลูกค้าที่ร้านดอกไม้ไฟมีคู่สามีภรรยาคู่หนึ่ง
아들 이 텐요 봉행에서 꽤 높은 자리에 있 다고 들었 어요.
ลูกชายของเขาทำงานอยู่ในสำนัก ดูเหมือนว่าจะมีตำแหน่งค่อนข้างสูงอยู่นะ
그분들을 찾아가면 사정을 좀 봐줄 지도 몰 라요.
ไปหาพวกเขากันเถอะไม่แน่อาจจะพอช่วยเรื่องนี้ได้ก็ได้นะ
그러다 도리어 신고당하면 어떡 해?
จะกลายเป็นถูกแจ้งจับแทนหรือเปล่า
<laughs> 괜 찮아 요.
ไม่หรอกไม่หรอก
다 들 좋은 분이 니 문제 없 을 거예요.
พวกเขาเป็นคนดีมากๆนะฉันรู้ดี
제 가 알아 요.
ไม่มีปัญหาหรอกนะ
안에 다시 숨어 계세 요.
งั้นเธอก็ช่วยไปซ่อนในบ้านก่อนนะฉันกับอาจุมาจะไปแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมา
저희 금 방 갔다 올 게요. 한시가 급하니 까 빨리 가 자.
ปะพวกเราไปกันเถอะ เวลาไม่เคยรอใครนะ
아니지? 아직 폭죽이랑 폭죽 재 료에 밀린 주문들도 많은 데.
ไม่สิเรามีดอกไม้ไฟ วัตถุดิบทำดอกไม้ไฟแล้วก็ออเดอร์อีกเพียบเลยเอ้า
아버지! 아버지!
อาปจีอาปจี
됐어 요, 아버지.
ช่างเถอะพ่อหนูเขียนโน้ตเอาไว้
쪽 지 하나 써드릴 테니 까
เรื่องดอกไม้ไฟให้พ่อจัดการแล้วกันนะ
폭 죽은 부 탁해 요.
어머, 요이미야 아니 니?
โอโม
어 서 안으로 들어오 렴.
นั่นโยอิมิยะไม่ใช่หรอ เข้ามาเข้ามาเข้ามานั่งในบ้านก่อนสิ
옆엔 친구들 이 니?
สองคนนี้คือเพื่อนของเธอหรอ
네, 멀리 서 온 여행자예요.
ใช่แล้วค่ะ นี่คือนักเดินทางที่มาจากแดนไกลตอนนี้
지금 외 부인 이 이나 즈마에 오 는 건 드문 일이죠.
คนนอกเข้ามาอินาซึมะได้ยากมากเลยนะ
<laughs> 그 래,
ใช่นะสิตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างพิเศษ
지금은 특수시기 니까. 그래도 이나즈마에 왔으니 현지인으로 서 손님 접대는 제대로 해줘야 지.
ในเมื่อมา แล้วในฐานะที่เราเป็นเจ้าบ้านก็ต้องต้อนรับให้ดี
네, 참, 전 에 주 문하셨 던 폭죽 을 갖고 왔어 요.
จริงสิหนูเอาดอกไม้ใส่ที่พวกคุณสองคนจองเอาไว้ก่อนหน้านี้มาด้วยนะ
오, 고 맙 다.
โอ้ขอบใจนะ
해마다 신세를 지는구 나.
ต้องรบกวนพวกเธอทุกปีเลย เมื่อก่อนพ่อของ
너희 아버지 때부터
เธอตอนนี้ก็มาถึงตาเธอแล้วสินะ
이젠 너까 지. 살아있는 동안
ไม่รู้ว่ามีชีวิตอยู่จนได้เห็นทายาทคนต่อไปของร้านดอกไม้ไฟ
나 가노하라 폭죽 가게 의 다음 후계자를 볼 수 있을 런 지.
นากาโนฮาระหรือเปล่า
당연하죠.
ไม่ปัญหาหรอก
두 분 다 이렇게 건강하 신데
คุณทั้งสองคนยังแข็งแรงขนาดนี้
그 런 말 마세 요.
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
아휴,
เฮ้อร่างกายน่ะ
늙으니 까 몸 이 확실 히 예전 같지 않 아.
พอแก่ตัวลง มันก็ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วอะนะทายาทก็น้องคีไงคะ
예전엔 농 사짓 고 물 을 길어도 하나 도 안 힘들었 는 데
เมื่อก่อนหน้านี้ แบกน้ำทำสวนยังไม่เหนื่อยสักนิดแต่ตอนนี้พอทำงานนิดๆหน่อยๆก็ปวดเมื่อยไปหมด
지금은 조금 만 일을 해도 온몸이 쑤시는구나. 어젠 잡초 뽑으려고
เมื่อวานก็กะจะถางหญ้าซะหน่อยปรากฏว่าแค่ก้มลงไปก็แทบจะลุกขึ้นไม่ไหวแล้ว
허리를 굽혔 다 다 시 펴 지지가 않 아서 얼마나 당황했 다고.
그러셨군 요.
อย่างนั้นเองหรอไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราจัดการให้เองค่ะ
괜찮아 요. 저희한테 맡기세 요.
아이고, 그게 웬 말이 냐?
ไม่อุตส่าห์มาทั้งทีจะให้พวกเธอต้องไปออกแรงอีกทำไมคะ
모처럼 왔는데 너희한테 일을 시킬 수는 없 지.
ก็เผาไฟแป๊บเดียวค่ะ
다가와 차를 내올 테니
ฉันจะไป
먹으면 서 얘 기하 자 고.
เอาขนมกับน้ำชามา กินไปคุยไปละกัน
괜찮아요. 전에 도 집안일 도와드리러 자 주 왔잖아 요.요 즘은 불꽃 축제 때문에 바쁘지 만
ไม่เป็นไรค่ะ หนูมาช่วยทำงาน บ้านออกจะบ่อยไปเพียงแค่ช่วงนี้มัวแต่ยุ่งอยู่กับงานเทศกาล
끝나면 자주 올게요.
ไว้คราวหลังหนูจะมาให้บ่อยมากขึ้นนะคะ
별일 아니니까 사양할 거 없어.
นี่เป็นเรื่องเล็กๆนะคะไม่ต้องเกรงใจไปหรอก
아유, 기특하기도 하 지.
พวกเธอเป็นเด็กดีจริงๆ
우리 애 는 이제 철 들 나이도 지 났는데
ไม่เหมือนลูกของฉันอายุ ก็ไม่น้อยแล้วยังทำตัว
아직 도 혼자 야.
เปล่า
집에도 잘 오고.
อะไรนะ ตัวเปล่าเล่าเปื่อยแถมยังไม่ค่อยกลับบ้านอีก
그럼 무 절 임을 좀 해놨 는 데
ในเมื่อเธอพูดขนาดนี้แล้วฉันก็จะ
가는 길 에
ทำหัวไชเท้าดองไว้ด้วย
마을 에 있 는 사토 루 씨에게 좀 전해 주겠 니?
เธอช่วยแวะ ไปให้ซาโตรุที่หมู่บ้านหน่อยได้ไหม
좋아요. 금방 다녀 올게요.
ได้สิพวกเราจะรีบไปรีบกลับนะ
가자. 두 분은 다리가 불 편하시 니까 우 리가 도와드리 자.
ตามมาสิปู่กับย่าเขาไม่ค่อยดีนะ
잡초부 터 뽑 고 무절 임을 갖다 드리 자고.
พวกเราไปช่วยถาง หญ้าก่อนแล้วก็ค่อยไปส่งไชเท้าดองแล้วกัน
사토루 아저씨 안녕하세요. 잘 지 내셨어요?
อ๋อ คุณสวัสดีค่ะคุณอาซาโตรุนะคะอันยองฮาเซโยช่วงนี้สบายดีไหมคะ
나야 그대로지 뭐.
ก็เหมือนเดิมนั่นแหละก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนหรอก
요이미 야는 여전 히 기운 넘치 는구 나.
แถมยังดูร่าเริงเหมือนเดิมเลยจ้า
<laughs> 여러분들 덕 분 에 가게 장사가 점점 더 잘 되고 있어 요.
ก็เพราะว่า ทุกคน ธุรกิจร้านเราถึงยิ่งดีขึ้นทุกวันยังไงล่ะ
전에 리올에 팔 았던 폭죽도 호평을 받았다고 들었어요.
ดอกไม้ไฟที่ขาย หลีเย่คราวก่อนได้ยินว่าคนชอบกันมาก
이 제 주문이 점점 늘어나겠죠.
ในอนาคตคิดว่าคำสั่งซื้อก็น่าจะเพิ่มขึ้นอีก
그럼 더 힘 들어지겠네.
ถ้างั้นเธอก็ต้องยิ่งเหนื่อยนะสิ
류노 스케 씨와 둘이서 괜찮겠어?
แล้วฉันก็คุยกับ เรียวโนสุเกะจะไหวไหมเธอกับคุณเรียวโนสุเกะจะไหวไหม
힘들면 도와줄 테니 언제든 말해.
ถ้าไม่ไหวจริงๆแล้วก็อย่าลืมเรียกฉันไปช่วยนะ
괜찮아요.
ไม่มีปัญหาหรอกเรื่องดอกไม้ไฟน่ะ
폭 죽에 관한 건 제가 잘 해낼 수 있어 요.
เราเอาอยู่อยู่แล้วนะคะ
참, 카오리 할머니 가 보낸 무절임이에요.
จริงสิ ยาย อิมาทานิให้หนูเอาไชเท้าดองมาให้คุณอานะคะ
아, 고 맙 다.
โอ้ขอบใจมากนะ
예 전엔 무 절임을 잘 안 먹었 는데
เมื่อก่อนฉันไม่ค่อย ชินกับการกิน ไชเท้าดองเท่าไหร่เลย
가오리 아주머니 솜씨 를 한번 맛본 후론 잊을 수가 없더군.
แต่พอได้ชิมฝีมือของแกแล้ว ก็ลืมไม่ลงเลยทีเดียว
지금은 가족 모두의 습관이 돼버렸 지.
จนตรงนี้คนที่บ้านของฉัน กินกันจนชินแล้วล่ะ
가족분들은 잘 지내 죠?
แล้วตอนนี้ที่บ้านคุณอาเป็นยังไงบ้างคะ
잘 지내.가 끔 다투 기도 하는 데 가족끼 린 원래 그러잖 아.
ก็สบายดีนะแต่บางครั้งก็เถียงกันบ้างนะคนในครอบครัวก็แบบนี้แหละนะ
같이 지내면 갈등이 생기긴 하 지만 아예 못 만 나는 것보단 낫지.
ฉันคิดว่าการมีดอกไม้ การมีคนใน ครอบครัวอยู่ใกล้ๆต่อให้ทะเลาะกันแค่ไหนก็ยังดีกว่าไม่ได้เจอหน้ากันเลยนะ
그 두 분도 사이가 좋긴 해 도
ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ของอากับน้า
아들이 잘 안 돌아오니 많이 적 적하실 거 야.
จะไปได้ดีนะแต่ว่าลูกก็ไม่ค่อยกลับมาหาก็เลยเหงาพอสมควรนะ
어, 그래 보이진 않았 어요.
โอ้ไม่หรอกมั้งพวกเขาก็คงชินกับการใช้ชีวิตแบบนั้นน่ะนะคะ
이 미 익숙해 지신 것 같던데요. 하지만 아저씨 말도 맞아요.
แต่การที่คุณอาพูดก็มีเหตุผลนะ
앞으 로 제가 더 자주 가봐 야겠네요.
ถ้างั้นอีกหน่อยจะมาเยี่ยมบ่อยๆนะคะอย่างนั้นคุณก็อาจจะได้มีเพื่อนคุยด้วยจะได้ไม่เหงายังไงล่ะ
이야기 상대가 있으면 심심하 진 않을 테니까요.
그래.
ได้เลยทุกคนที่หมู่บ้านอะไรนะโคดะต่างก็อยากให้เธอมาเยี่ยมบ่อยๆนะ
혼다 마 을 사람 모두 네가 오 길 바라고 있을걸?
<laughs> 고맙습니다.
ขอบคุณค่ะ
역시 젊은 사람은 일 처리가 빠르다 니 까.
สมแล้วที่เป็นคนหนุ่มสาวทำอะไรก็คล่องแคล่วว่องไวเสียจริง
젊은 사람은 힘이 넘치 고
แรงของคนหนุ่มสาวใช้ยังไงก็ไม่หมดหรอกนะแต่คนแก่เอง
어르신 분들 은 경험이 풍부하 잖아요. 각자 장점이 있는 거죠.
ก็มีประสบการณ์ชีวิตมากมายก็ถือว่าเป็นข้อดีต่างกันนะคะ
그러고 보니
จะว่าไปแล้วปีนี้ก็ย่างเข้าปีที่ 50 แล้ว
올 해가 딱 50년 인 가?
응, 그렇구 먼.
ใช่แล้วผ่านไปแต่ละปีอันที่จริงก็ยังไม่ทันรู้ตัวแค่พริบตาเดียวก็ 50 ซะแล้ว
한 해 한 해 지나 갈 땐 별 느낌 없었는데.
50년?
50 ปีเป็นวันสำคัญอะไรหรออี
무슨 중요 한 날이야?
อ่ะฮะแล้วก็คงต้องพูดเสียหน่อย50
<laughs> 그건 50년 전에
ปีก่อนตอนที่ยายแก่คน
할멈 이 나 좋 다고 쫓아다닐 때 의 일 이지.
นี้มาจีบฉันน่ะ
이거
อย่าพูดมั่วซั่วต่อหน้าคนอื่นสิตาเกะ
못하는 소리가 없네. 당신이 좋 다고 따 라다닌 거잖 수.
ตัวเองเป็นคนมาตามจีบฉันแท้ๆนั่นมันก็เป็นเรื่องเมื่อก่อนไม่นับหรอกสรุปคืองานดอกไม้ไฟ
<laughs> 그럼 그 부 분은 생 략하 고 <laughs> 어 쨌든
นากาโนฮาระ
그 해
ในปีนั้นฉันขอ
나가노 하 라 불꽃 축제에서 내가 이 사람 한테 청 혼을 해 서
ยายแก่แต่งงานจากนั้นก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันน่ะ
지금까지 쭉 함께 해온 사실
วายน่าอิจฉาจังเลย จริงๆแล้วตอนแรกฉันก็ยังไม่ได้ตัดสินใจแล้วก็ลังเล
준비가 안 된 상 태에서 망설이 는 마음으로 나 가노하 라 에 폭죽을 주문했 다네.
ที่ จะไปให้ นากาโนฮาระทำดอกไม้ไฟให้
폭죽을 쏘아 올린 순 간에 도
แม้แต่ตอนที่ดอกไม้ไฟฟื้นขึ้นสู่บนฟ้าก็ยังไม่รู้ว่าจะเอ่ยปากยังไงดี
어 떻게 얘기를 꺼내야 할지 감이 안 잡히더라고. 그러다 펑 하 면서
ปรากฏพอเสียงดังเปี้ยงดอกไม้ไฟก็สว่างไปทั่วท้องฟ้า
폭죽이 밤하 늘을 밝 혔 고
พอมองหน้าเธอจากด้านข้างดวงตานั้นก็
그녀 의 옆 모습을 봤더 니
ได้สะท้อนแสงจากเป็นประกายดอกไม้ไฟระยิบระยับเชียวนะ
눈에 폭 죽이 비치면 서 반짝이었 지. 어찌된 일 인지
เพราะไม่ แล้วก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรพอตั้งสติได้
정신 을 차 리고 보 니 이 미 청혼을 해버렸고 이 사람도 좋다 고 하더군.
ฉันก็พูดออกไปแล้วและเธอก็ตอบตกลง
50년이
50 ปี
길 다면 길고
จะว่านานก็นานนะแต่ว่าสั้นก็สั้น
짧 다면 짧은 시간이니
ไม่ใช่เรื่องที่ยิ่งใหญ่อะไร
그 리 대단한 일은 아닐세.
그래도 함 께 50년 인생을 걸어왔 으니
แต่จับ มือเดินด้วยกันมาถึง 50 ปีมันก็คุ้มค่าที่จะ
기 념할 만 한 일이 지.
ระทึกถึงสักหน่อยละนะอี
올해가 50주년인 줄 몰랐어 요.
หนูไม่รู้มาก่อนว่า
알았으면 더 특별하고 화려한 폭죽을 준비해 드리는 건 데.
มันเป็นวันครบรอบ50 ปีถ้าดูตั้งแต่แรกก็จะทำดอกไม้ไฟสุดพิเศษให้เลยเนี่ย
괜찮아.
ไม่ต้องหรอกเลยเป็นชนะ
전과 같은 거면 된단다.
เป็นแบบเมื่อก่อนก็ได้แล้วทุกครั้งที่มีงานดอกไม้ไฟก็ไม่ได้
매번 불꽃 축제 를 보 는데 그게 아니 면 허 전할 거야.
ดูก็คงจะไม่ชินแล้วล่ะ
불꽃만 보면 그 때의 일 들 이 떠오 른단 다.
ก็แค่ได้ดูดอกไม้ไฟก็จะทำให้นึกถึงวันเก่าๆเหล่านั้น
나 이가 들 었어 도
และถึงแม้ว่าจะอายุมากแล้วแต่ฉันก็ไม่รู้สึกเสียใจกับอดีตที่ผ่านมาของตัวเองเลย
지나온 세 월의 후회 는 없 어.
<laughs> 사이 가 정 말 좋 네.
ความสัมพันธ์ของทั้งสองนะช่างดีจังเลยนะ
그나저나 우리 얘기는 이만 하고
จริงสิ อย่าพูดเรื่องของเรากับยาอิมิยะ
한창 불꽃 축제 때문에 바쁠 텐 데 여기까지 오다 니
ตอนนี้คงกำลัง ยุ่งเรื่องของงานดอกไม้ไฟสินะ
중요한 일이라도 있니?
ว่าแต่มาที่นี่มีเรื่องด่วนอะไรงั้นหรอ
어,
อันที่จริงแล้วก็มีเรื่องที่อยากจะพูดอยู่นะ
사 실 부 탁드리 기 좀 곤 란한 일 인데
หนูจะเล่าให้ฟังก่อนแล้วกัน
일단
아, 사쿠지로가
ซาคุจิโร่เขากลับมาแล้วนะ
돌아왔 구 나.
누군지 아세요?
รู้จักเขาด้วยหรอ
우 리 애랑
เขาคือเพื่อนสนิทในวัยรุ่นของลูกเราเองนะ
어릴 적 제 일 친 한 친 구였 단 다. 그땐 매 일 붙어 다녔 지.
พวกเขาเล่นด้วยกันและวิ่งกันตั้งแต่เด็กจนโต
함께 자라면 서 이 곳 저곳 쏘 다니 던 둘도 없는 친구였단다.
คุยจอกันไม่หยุด วิ่งเล่นดูนั่นดูนี่ไปซะทั่วเลย
그런데 하 루는
แต่จู่ๆวันหนึ่งพวกเขาก็ทะเลาะกัน
둘이 엄청 심하게 다 퉤지 뭐니.
แรงมากๆเลยล่ะ
그때 사쿠 지로 는
ฉันจำได้ว่าตอนนั้น
이나즈마가 너무 평온하다 면 서
ซาคูจิโร่อยากจะออกไปจากเห็นโลกภายนอกเขารู้สึกว่าอินาซึมะสงบเกินไป
바 깥 세 상을 보고 싶어 했어. 하 지만 우리의 케이스케는
แต่อะไรนะไคสุเกะ
어 릴 적 부 터 우리처럼 안정 된 삶 을 사는 게
ลูกของเรานะตั้งแต่เด็กก็เหมือนกับพวกเราคิดว่าที่นี่สงบสุขก็ไม่เห็นมีอะไรที่ไม่ดี
나쁘지 않다고 생각 했지. 애들은 늘 옳고 그 름의 문 제 때문에 심 하 게 다투 잖니.
พวกเด็กๆนะชอบเถียงกันว่าใครผิดใครถูกสุดท้าย ซาคูจิโร่ก็โกรธมาก
결국 엔 사쿠지로 가 홧김에 떠 나버렸 단 다.
จน จากไปในที่สุดน่ะ
그랬군요.
แบบนี้นี่เอง
그 뒤로 케이스 케는 별 얘기 없 었지만
ตั้งแต่นั้นมาถึงแม้ ไคสุเกะจะไม่ได้พูดอะไรกับเราแต่ก็ดูออกว่าเขาเสียใจมากแต่เขาก็จะไม่ยอมระบายความรู้สึกในใจของเขาเลย
우린 그 애 가 얼 마나 속상 해하는지 알았 지. 하지 만 후엔 오기가 생긴 건 지
ต่อมาเขาก็ได้ไปทำงานที่สำนักและ
아니면 다른 이유에 서인지
ไม่รู้ว่าเพราะ ว่าโกรธหรือว่าเพราะสาเหตุใดแต่เขาแทบจะ
텐 뇨 봉행에 들어가 더니 집에 좀처럼 돌아오지 않게 됐다네.
ไม่กลับมานี่อีกเลย
다른 부탁이라 면 케이스 케와 잘 얘기 하면 도와주
ส่วนเรื่องอื่นๆ ถ้าเราพูดกับ อะไรนะ ไคสุเกะดีๆเขาก็พอจะช่วยได้อ่ะนะอี
겠지 만 사쿠지로에 관한 일이 라면
แต่ถ้าเป็นเรื่องของซาคุจิโร่แล้วก็ฉันคิดว่าพวก
아 마
เราคงเข้าไปยุ่งไม่ได้หรอกนะอี
우리가 끼어들 수 없을 거야.
이런 우 연이 있을 줄이 야.
คิดไม่ถึงเลยว่าจะบังเอิญขนาดนี้
알겠어요.
หนูเข้าใจแล้วตอนนี้หนู
사쿠지로 씨한 테 돌아온 이유 를 물었을 때 과거의 잘못 때 문이라 고만 하 고
ถาม ตอนที่หนูถามคุณไคจิโร่ว่าทำไมถึงกลับมาเอ๊ะ
대답을 피했거든 요.
ผิดหรือเปล่าวะอันนี้ต้องเป็นโคจิโร่หรือเปล่าเขาก็ไม่ยอมบอกรายละเอียดแค่พูดว่าเป็นเพราะความผิดพลาดในอดีต
왜 결정을 못 내 리는 건지 드디어 알겠네 요.
หนูเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงไม่กล้า ตัดสินใจให้เด็ดขาด
어릴 적 절친한 친구 였는데 한 명은 텐료봉 행 소속, 한 명은 텐 료봉행에 수배당 하는 신세 아니.
อันทางที่เป็นเพื่อนกันในวัยเด็กแต่ตอนนี้เป็นคนคนหนึ่งของสำนักเคนโจส่วนอีกคนก็เป็น คนที่สำนักตามล่าอยู่ นี่ก็คงเป็นโชคชะตาละมั้ง
괜 찮아요. 아, 그럼 더 이상 두 분을 곤란 하게 해선 안 되 죠.
ไม่เป็นไรหรอกค่ะในเมื่อเป็นแบบนี้พวกเราก็ไม่รบกวนคุณทั้งสองแล้วล่ะนะ
저희가 방법을 찾아볼 게요.
เราจะช่วยคุณ
두 분도 무리 하지 말 고
ซาคุจิโร่คิดหาวิธีเอง
이번 일은 사쿠 지로 씨 랑 케이 스케 씨가
คุณทั้งสองก็ไม่ต้องฝืนใจไปหรอกนะคะ
직 접 해결 하도록 맡기 세요.
เรื่องนี้น่ะให้คุณเคนสุเกะและคุณ ซาคุจิโร่จัดการกันเองดีกว่า
그래.
ถ้าความสัมพันธ์ของพวกเขากลับไปเป็นเหมือนเดิมก็คงจะดีมากเลยอะนะ
둘 사이 가 예전 같아진 다면 참 좋을 텐데.
오랜 다 툼 도
เรื่องที่ทะเลาะกันมันก็หลายปีแล้วตอนนี้ก็น่าจะปล่อยวางได้สักทีละมั้ง
이 젠 내려놓을 때가 됐는데 말이다.
요이미야, 큰일 났다.
ยายหนูเย่แล้ว
방금 텐녀 공행에서 다녀갔어.
เมื่อกี้มีคนจากสำนักมาที่นี่ด้วย อ้าว
네?
เอ๊ะ
대체 왜?
ทำไมพวกเขาถึงรู้ได้ล่ะ
벌써 아버지 괜찮아 요?
พ่อเป็นอะไรนะพวกเขาทำอะไรพ่อหรือเปล่า
뭔 가 해코지 당 한 건 아니죠?
곧 불꽃 축제 라 폭죽이 잔뜩 쌓여 있어 서
พ่อบอกไปว่าเป็นเพราะงานแสดงดอกไม้ไฟในบ้านเลยมีแต่ดอกไม้ไฟอย่าเข้าไปดูโดยพลการเพราะอาจจะ
화재 가 일어날 수도 있으니 들어오지 말라고 했는 데
ไฟไหม้ได้
통 듣질 않더 구 나.
แต่พวกเขาก็ไม่ฟังเขา
사쿠지로가 안에 숨어 있다고 생 각하 더군.
แต่คิดว่าซาคุจิโร่อาจจะซ่อนอยู่ตัวข้างใน
다행히 사쿠 지로가 기 척을 듣 고 창문으로 도망 쳐 서 잡히지 않았 지만.
แต่โชคดีซาคุจิโร่ได้ยินเสียงก่อน ก็เลยหนีออกจากทางหน้าต่างของ คนของสำนักก็เลยไม่ได้เจอเขาที่นี่นะ
골치 아 프게 됐 네요.
ตายจริง งั้นก็แย่แล้วล่ะสิ
사쿠 지로 씨는 아직 결정을 못 내렸을 텐 데.
ตอนนี้คุณซาคุจิโร่ก็คงตัดสินใจไม่ได้ด้วย
아버지,
พ่อเห็นหรือเปล่าว่าเขาวิ่งไปทางไหน
어느 쪽으로 도망 갔는 지 봤어요? 분명 텐녀 공행 사람 들이 쫓 아갈 거예요.
ฉันว่าคนของสำนักน่าจะตามทันแน่ๆ คุณ ได้ยินชื่อของคนคนหนึ่งทันไหม
맞아, 맞아. 이 름!
ใช่อะไรชื่ออะไรนะ
이렇게 갑 작스럽게 체포라 니
จู่ๆก็มาตามจับแบบนี้อาจจะเป็นฝีมือของ
케이스케 씨의 가능성이 높아.
เคสุเกะอะไรนั่นก็ได้
단순히 밀입 국 때문에 이렇게 몰려오진 않 았을 거 야.
เพราะ แค่ความผิดเรื่องลักลอบเข้าไม่เห็นต้องระดมคนมาจับขนาดนี้เลย
귀가 안 좋아서 못 들었 어.
ขอโทษด้วยนะหนูฉันไม่ค่อยดี
보지도 못했 고.
ฉันก็เลยไม่เห็นด้วย
방향 말이 지.
แล้วก็ไม่เห็นด้วย
그들이 성을 나서는 건 봤 는 데.
พวกเธอก็คงอยากจะถามทิศทางใช่ไหม ดูเหมือนว่า พวกเขาอาจออกอะไรนะ ออกไปจากเมือง
이야,
ส่วนฉันก็
이름 은 정말 못 들었다.
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินจริงๆนะ
이름이라면 내가 들었어.
ถ้าหมายถึงชื่อแล้วก็ดูเหมือนฉันจะได้ยินนะเอ้า
아까 친구한테서 광 석을 얻어 오던 길 에
เมื่อกี้ฉันเพิ่งไปเอาแร่มาจากเพื่อนน่ะตอนที่ส่งมาก็บังเอิญเจอเข้าพอดี
마침 마주 쳤지. 제일 앞에 있던 사람이
คนที่เป็นหัวหน้าดูเหมือนจะไม่
너희가 말한 케이스케 같 더군.
จะใช่คนที่ชื่อไคซุกิเหมือนที่เธอบอกจริงๆนะอ๋อคนคนนั้นนั่นแหละ
역시 그랬군요.
เป็นแบบนี้จริงๆด้วย
감사해 요.
ขอบคุณมากเลยนะคะ
사쿠지로 씨가 아직 결정을 못 내린 상황에 서 둘이 만나 면
ถ้าคุณซาคุจิโร่ยังตัดสินใจไม่ได้อีกแล้วก็ ถ้าทั้งสองคนเจอหน้ากันนอกจากจะแก้ปัญหาไม่ได้แล้ว
해결은커 녕 상황 이 더 악화 될 수도 있어.
มีแต่จะยิ่งทำให้เรื่องนี้แย่เข้าไปอีกนะ
그럼 돌이킬 수 없을 거 야.
ไม่ได้การแล้วล่ะอาจุมะมากับฉันหน่อย
따라와. 가면 서 단서를 찾아보 자.
พวกเราไปหาเบาะแสกันเถอะ
요이미야 누나, 너구리 요괴를 상대할 무 기는 다 만들 었어?
สวัสดีพี่โยอิมิยะอาวุธที่จะรับมือกับ โมจิน่าโยไคพี่ทำเสร็จหรือยัง
아, 그건 류 노스케 아 저씨한테 부탁했으니 까 나 중에 찾으러 가봐.
เรื่องนั้นน่ะ พี่วานให้กับลุง เรโนสุเกะจัดการให้แล้วล่ะเดี๋ยวพวกเธอก็ไปเอาที่ลุงได้เลยนะคะ
어?
เอ๊ะ
언니,우리 랑 안 놀아줄 거야?
หรือว่าพี่จะไม่ไปเล่นกับพวกเราแล้วหรอ
아, 미안.
ขอโทษด้วยนะพอดีพี่มีธุระอาจจะกลับมาช้าหน่อยนะ
지 금 중요한 일이 있어 서 좀 늦어 질 것 같 아.
다음에 사탕 가져다 줄게.
ไว้คราวหน้าพี่จะ
너희들이 좋아하는 엄청 달달한 사탕 말 이야.
เอาลูกอมมาฝากนะ ของโปรดพวกเธอไง ลูกอมที่หวานๆน่ะ
와, 사 탕!
อ๋อ จะได้กินลูกอมอีกแล้ว เย้
참, 물어볼 게 있 는데
จริงสิ
방금 엄청 무서워 보이는 아 저씨 들이
พี่มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะถามหน่อยเมื่อกี้พวกเธอเห็น
여길 지나가진 않았어?
คน เห็นกลุ่มคนที่ เห็นกลุ่มคุณอาที่ดูโหดๆผ่านมาทางนี้บ้างไหม
응, 누굴 쫓고 있는 것 같았 어.
เห็น เหมือนพวกเขากำลังจับใครสักคนอยู่นั่นแหละ
그 아저씨들도
พวกเขากำลังจะจับ
요괴 잡고 있었나?
ปีศาจอยู่หรือเปล่า
아니야, 걱정 마.
ไม่เป็นไร
아저씨들이 뭔가 오해 한 거야.
พวก เธอไม่ต้องห่วงหรอกนะ เพราะคุณอาเขาแค่เข้าใจผิดนะ
얌전히 성 안에 있다가 불꽃 축 제가 시작 되면 다 같이 놀아.
พวกเรา ต้องไม่ดื้อและอยู่
알았지?
แต่ในเมืองนะ รอให้งานดอกไม้ไฟเริ่มแล้ว ค่อยมาเล่นกับทุกคนที่นี่
응, 얌전히 있을게.
ผมก็จะเป็นเด็กดีพี่โยอิมิยะพูด
요 이미야 누나가 하라는 대 로.
อะไรพวกเราก็ว่าตามนั้นแหละนะ
공무집행 중이니 여기서부턴 지나갈 수 없 다.
ข้างในมีปฏิบัติหน้าที่อยู่ห้ามเข้า
사쿠 지로 씨랑 케이스케 씨 안에 있죠?
ห้ามผ่าน คุณไคโดสุเกะกับคุณ
급한 볼일이 있어요.
ซาคุจิโร่อยู่ข้างในใช่ไหม เรามีธุระกับพวกเขา
말귀를 못 알아먹나?
ฟังไม่รู้เรื่องหรือไง
지나갈 수 없 다고.
ก็บอกห้ามผ่านยังไงล่ะ ฉันรำคาญชะมัด
진짜 귀 않게. 그럼 우리도 봐줄 수 없지.
งั้นอย่ามาโทษนะ และก็อย่ามาเสียมารยาทนะ ว่าจะได้เล่นโยอิมิยะหรอ
감히 공무집행을 방해하다니 간 덩이가 부 었구나.
พวกเธอกล้าขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่เชียวนะ กล้ามากเลยนะ
텐료 봉행은 이런 행위 를 좌시 하지 않을 것이다.
พฤติกรรมแบบนี้เห็นทีสำนักนี้ สำนักเราก็คงจะต้องลงโทษให้เด็ดขาดหลาบจำเลย
어디로 도망가든 엄벌을 피할 순 없을 줄 알아!
ต่อให้พวกเธอหนีไปสุดขอบฟ้าก็หนีการลงโทษไม่พ้นหรอกนะ
말은 그렇게 해도 엄청 빨리 도망가 네.
ภูชนะตกใจแต่วิ่งหนีเร็วกว่าใครเพื่อนเลยนะ
시간 낭비하지 말고 계 속 들어가자.
อย่าไปเสียเวลากับคนพวกเขาเลย
두 사람은 분명 안에 있을 거야.
เราเข้าไปข้างหน้ากันต่อเถอะ น่าจะอยู่ข้างในนี้แหละ โอ้ยเขาเจอกันแล้วค่ะทุกคนมิตรภาพลูกผู้ชาย
검술 실력이 그대로 군, 사 쿠지로.
วิชาดาบของนายก็ไม่ก้าวหน้าเลยนะ ซากุจิโร่
나와 싸워봤 자 승 산이 없다 는 걸 알 텐데.
ทั้งที่นายก็รู้ว่าไม่มีทางเอาชนะฉันได้
결국
คิดไม่ถึงเลยว่าสุดท้ายเราจะมาตกในมือของนายได้เอ้ย
너한테 당 하게 될 줄이야. 그래,
ฉันยอมรับ
결국 이렇게 될 운 명인가 보군.
นี่คือโชคชะตาละมั้ง ฉันไม่มีอะไรจะพูดแล้วล่ะ
더 할 말 없어.
네가 돌아왔다는 건
แต่อย่างน้อยการที่นายกลับมาก็หมายความว่าสุดท้ายแล้วนายก็ยอมรับในความคิดของฉัน
역시 내 생각을 인 정했다는 거겠 지.
마음대로 생각해.
ก็แล้วแต่ที่นายจะพูดดิ
그럼 바로 텐료 봉행 으로 가 서
กลับไปที่สำนักนี้กับฉันและรอการพิจารณาโทษดิ
처분을 기다리자고. 이 배를 만 든 사람 도
ผู้ที่สร้างเรือลำนี้การหนีการลงโทษก็ไม่พ้นหรอกเหมือนกัน
처벌을 면치 못할 거 다.
잠깐!
เดี๋ยวก่อนดิ
왜 이렇게 허무 하게 끝내 는 거예 요?
ทำไมถึงตัดสินใจง่ายๆแบบนั้นล่ะ
아직 못한 말 들이 많 잖아 요.
พวกคุณไม่มีอะไรที่อยากจะคุยกันมากกว่านี้หรอกหรอ
넌
ฉันรู้จักเธอเด็กสาวที่บ้านทำร้านดอกไม้ไฟ
나가노 하라 붓 죽 가게 의 딸. 네가 오지랖이 넓다는 건 알고 있었지만
นากาโนฮาระ ฉันรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเธอชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้าน
이번 일은 너와 상 관없다.
แต่เรื่องนี้ก็ไม่เกี่ยวกับเธอหรอกนะ
괜찮아, 요이미야.
ไม่เป็นไรหรอกยูอิมิยะ
지나간 일이니
เรื่องนี้มันเป็นอดีตไปแล้ว
더 할 말 없 어.
ก็ไม่มีอะไรที่ต้องพูดอีก อุ้ยมันต้องเป็นกึกๆกันแน่นอนเลย
그럼 미리코까지 해가면서 이나즈 마에 돌아온 이유가 뭔데요?
การที่คุณต้องลำบากและดิ้นรนเพื่อกลับมาที่อินาซึมะนี่เพื่ออะไรกันแน่
그렇게 오랫동 안 망설인 이유는 또 뭐 냐 고요?
ยังจะลังเลนานขนาดนั้นไปเพื่ออะไร
지금처럼 제대로 대화할 수 있는 기 회를 원했 던 거잖 아요.
เพราะว่าอยากมีโอกาสได้พูดคุยกันดีๆแบบตอนนี้ไม่ใช่หรือไง
난 더 이상 할 말 없어.
ฉันไม่มีอะไรจะพูดกับเขาหรอกนะ
범죄자와 텐 류 봉 행의 집행 자 가 대화를 나눌 이유 따윈 없다 고.
เขาเป็นคนร้ายฉันคือเจ้าหน้าที่ของสำนัก งาน มันไม่มีที่ว่างให้เจรจาตั้งแต่แรกแล้ว
옛정을 생각해서 나와 싸울 기 회를 주 었건
เห็นแก่มิตรภาพเก่าๆฉันก็เลยให้โอกาสเขา
검술 실력 이 여전히 변변 찮더군.
ได้ไปลองกับฉันดูแต่วิชาดาบของเขาก็ยังไม่ได้เรื่องเหมือนเดิม
왜 그런 말을 해요?
ทำไมถึงพูดแบบนั้นด้วยเลิกหลอกตัวเองได้แล้วนะ
거짓말 그만하세 요. 부하들은 다 저쪽에서 길 막으라고 해놓고 혼자 여기 있다는 건 아직 대 화할 기회가 있다고 생각 해서 그런 거 아닌 가요?
คุณทิ้งลูกน้องของคุณเอาไว้ที่บนถนนนั่น และในนี้ก็ไม่มีใครติดตามคุณเลยสักคนไม่ใช่เพราะว่ารู้สึกว่าอาจจะมีโอกาสได้คุยกันหรอกหรอ
둘 다 할 말이 잔뜩 있어 보이는데 대체 왜 말을 안 하는 거냐 고요?
ทั้งๆที่สองคนดูเหมือนว่าจะมีอะไรจะพูดนะแต่ทำไมถึงไม่ยอมพูดกันล่ะ
오지라픈
คิดเองเออเอง
네가 뭘 안다 고?
เธอจะไปเข้าใจอะไร
됐어, 요이미야.
เอาล่ะอิมิยะฉันคิดว่าอาจจะเป็นความตั้งใจของฉันแค่คนเดียวนะ
결국 나 혼자만의 생각이었 어.
안 돼요! 시 작조차 안 해보고 포기라뇨!
ไม่ได้นะ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยไม่ได้นะ
<laughs> 그럼 케이스케 씨,
แต่ในเมื่อเป็นแบบนี้เอาล่ะคุณ
결투 로 문제를 해결하 는 게 익숙 하다면 저랑 싸워요.
เคนสุกะคุณคงชินกับการแก้ปัญหาด้วยการต่อสู้งั้นก็มาประลองกับฉันสิ
제가 이기면
ฉันจะชนะคุณให้ได้
더 이 상 속마음 을 숨기지 말 고 전부 털어놔요.
คงจะต้องบอกความในใจของคุณและไม่ปิดบังความรู้สึกของตัวเองอีกต่อไป
사쿠지로 씨도요. 제가 이기면
คุณซาคุคุจิโร่ก็ด้วย
이나즈마 에 돌아온 이유를 알 려주세 요.
ถ้าชนะฉันได้แล้วก็คุณจะต้องบอกเหตุผลที่กลับ
결과가 어떻게 되든 꼭이 요.
มาในครั้งนี้กับเขาไม่ว่าจะผลจะเป็นยังไงก็ต้องพูดออกมา
이번을 놓치면 기회가 영영 없 을지도 몰라 요.
เพราะถ้าไม่พูดก็อาจจะไม่มีโอกาสอีกแล้วนะ
그럼 네가 진다면?
งั้นถ้าเธอแพ้ล่ะ
제가 지면
ถ้าฉันแพ้ฉันก็จะยอมรับว่า
사쿠 지로 씨의 공범인 걸 인정하고 텐류봉행의 처 벌을 받겠 어요.
ร่วมมือกับคุณ ซาคุจิโร่แล้วก็น้อมรับการกล่าวโทษของจากสำนักงานยังไงล่ะ
요이미야.
คุณโยอิมิยะ
좋다.
งั้นก็ยอมรับคำท้ามาตัดสินกันให้รู้ดำรู้แดงไปเลย
승 부를 내지.